สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะมาดูการเช็ควาล์วนะครับว่าคดไม่คดนะฮะเราเช็คกันยังไงนะครับนี่ฮะเป็นวาล์วนะฮะนี่เป็นก้านวาล์วแบบนี้นะครับเราจะเช็คกันแบบไหนนะฮะเห็นสว่านข้างหน้าผมไหมนะฮะนี่ฮะนี่แล้วก็วาล์วต่างๆนะฮะวาล์วไอดีไอเสียนะครับเรามาเช็คกันดูว่ามันคดแบบไหนนะฮะ นี่ ก็โอเคนะก็ใส่เข้าไปใน สว่านนะครับ นี่ใส่แบบนี้เลยนะฮะ กึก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 แบบนี้เลยนะฮะ อ่ารัดให้มันแน่นนะครับ อ่าจับให้มันแน่นนะครับนี่ก็เช็คแบบนี้นะฮะ เอาแค่พอแน่นๆนะครับเอ้ยไม่ต้องใส่ขันจำปงจำปาอะไรขนาดนั้นไม่ต้องนะฮะไม่ต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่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 ต้องไม่เอ้ย เออแค่ขันแค่นี้แหละเออเอาเขาลึกๆดิ ลึกๆหน่อย นะ นี่ครับ กึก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 ลึกๆหน่อยนะฮะเราก็รัดให้มันแน่นๆนะครับเสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็จะมาเช็คดูนะฮะ ว่ามันคดไม่คดนะครับเช็คแบบไหนอ่าทำให้ดูฮะ ปืดอ่าอ่าเห็นเห็นเห็นตรงปลายไหมฮะตรงบ่าวาล์วไหมมันสั่นไหม อ่ามันคดไหม นะฮะนี่แหละนี่เขาเรียกว่าวาล์วคดนะครับ เช็คง่ายๆเลยฮะหมุนดูฮะ อ่าปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยมันจะคดตรงนี้ฮะเนี่ยไปปลายฝั่งซ้ายมือนะ อ่าตรงโคนๆอ่ะอ่ามันจะคดนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะพิธีการเช็ควาล์วนะฮะ ถ้าหมุน อย่างเงี้ยฮะเราจะมองดูจะรู้เลยครับไม่ต้องไปลงกลึงก็ได้ครับแค่สว่านจับดูก็รู้แล้วฮะ นี่ฮะแบบนี้เลยนะแล้วก็เช็คทุกตัวครับ เช็คทุกตัวนะฮะตัวนี้คดแล้วนะฮะอ๋อ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ